สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็มาครับ FC มาขึ้นเขาเหมือนเดิมเนาะ ก็ธรรมดาเนาะครับ FC เนาะ ขึ้นเขาหาอยู่หากินเหมือนเดิม นี่ครับ ก็ขึ้นมาถึงหลังเขาแล้วเนาะ โอ้ย เดินขึ้นมาก็หอกแหกหอกแหกนะครับ FC ไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาเขานี่ ตอนเดินขึ้นมานี่ โอ้ เอาครับ ตะกี้นี้ฝนก็ตกนะครับ FC เนาะ หยุดแล้วเนาะ ก็ไม่ได้ไปช่วยช่างพงเนาะ เพราะว่าช่างพงไปเก็บยางนะครับ FC ก็ไปกับแม่มาต่อยอยู่ที่ภูหลวงเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปช่วยเนาะ ครั้งหน้าวันหน้าก่อนนะครับ FC ค่อยไปช่วยเนาะ เก็บที่ภูหลวง ช่างพงเก็บที่ภูหลวงเสร็จก็จะลงมาเก็บอยู่ใกล้ๆ บ้านนะครับ FC ไม่ได้ขึ้นภูกระปาดแล้วเนาะ ส่วนอยู่ที่ภูกระปาดนี่ ให้บ่าวปุ้ยเนาะช่วยนะครับ FC ก็เลย วันนี้ก็ขึ้นเขาเหมือนเดิม ไปหาอยู่หากินเนาะ โอ้ น้องหมาผม นี่ โน่นหนึ่งตัว อันนี้ขึ้นมากับผมเยอะ สี่ห้าตัวเนาะ ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วนะครับ FC ไปหาอยู่หากิน ขึ้นมาก็ถึงหลังเขาก็นั่งพักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ FC เพราะว่า ไม่รู้ว่าฝนจะตกตอนไหนเนาะวันนี้ อากาศร้อนมากนะครับ FC เนาะ ไป เดินทางนะครับ FC ทางเดินเนาะ อยู่หลังเขา ก็ไม่ได้ขึ้นไปดูไร่ดูสวนเลยนะครับ FC ทุกวันนี้ เป็นอาทิตย์กว่าๆ แล้วมั้ง ก็ไม่ได้ไปดูแล้ว อีกวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนเนาะ ก็จะขึ้นไปดูนะครับ FC ขึ้นไปดูสวนยางพารา ว่ามันใหญ่ขนาดไหน ต้นใหญ่ต้นสูงหรือยังก็ไม่รู้เนาะ นี่ ที่ผมมาเอาต่อกับบ่าวปุ้ยวันนั้นนะครับ FC กับช่างพงเนาะ โอ้ย แม่ ยังเห็นอยู่นะครับ FC ได้เยอะอยู่นะครับ FC เอาต่อตรงนี้เนาะ ต่อหลุม บ้านผมเรียกว่าต่อหลุมนะครับ FC ก็มันอยู่ใต้ดินเนาะ ทำรังอยู่ใต้ดิน โอ้ นี่น้องหมาผม โอ้ ตัวนี้ก็เจ้าจ่อยก็มาด้วยเนาะ เจ้าตูบนะครับตัวนี้ โอ้ เข้ามาตรงนี้นะครับ FC อากาศเย็นนะครับ ไม่เหมือนตอนคือเดินขึ้นเขานี่ ร้อนสุดยอดเลย เหงื่อไหล พาน้องหมาไปหาอยู่หากินเนาะ อยู่บ้านก็วิ่งไล่แต่รถมอไซค์เขา ก็เลยพามันมาหาอยู่หากินเนาะ น้องหมาก็ เจ้านาคกับเจ้าขาวไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่เห็นเลยนะครับ FC โอ้ เงียบดีเนาะ FC เนาะ อยู่บนหลังเขานี่ บรรยากาศสุดยอด นี่ ทางเดินตรงนี้ก็จะเข้าไปนู่นนะครับ FC ไม่หลังเขาบงภูนี้ครับ FC มันไม่กว้างเนาะ ไม่กว้างแต่มันใหญ่ ไม่กว้างแต่มันยาวเนาะ ไป โอ้ เดินทั้งวันก็ไม่ถึงนะครับ FC เริ่มจากจุดแรกจนถึงจุดแรกเนาะ เดินไปก็ไม่ถึง 1 วันเนี่ย มันยาวเนาะ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเขา ขึ้นเขา 2 วัน 3 วันแล้ว ไม่ได้อะไรเลยนะครับ FC ก็อย่างว่าเนาะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ FC หนูก็ไม่เหมือน โอ้ย คิดดูแล้วนะครับ FC เนาะ เป็นป่าแบบนี้เนาะ น่าจะมีหนูเยอะเนาะ แต่ไม่มีนะครับ FC เป็นป่าเขา ป่าภูเขาลูกนี้นี่ มันจะไม่รกเท่าเหมือนภูตากมองเนาะ ปีนี้เขาไม่ได้เอาวัวเอาอะไรขึ้นมาปล่อยเนาะ ก็เลยรกนะครับ FC ทางเดินก็แบบนี้แหละครับ FC เนาะ ปัดป่ายไป นี่ เดินได้ก็เดินไปนะครับ FC โอ้ ตรงนี้มันเป็นใกล้ๆ นี้ครับ FC มันจะเป็นอ่างน้ำเนาะ เป็นก้อนหินใหญ่ จะมีอ่างน้ำด้วย พอให้น้องหมาได้กินเนาะ เข้ามาถึงแล้วนะครับ FC เข้ามาถึงกลางดงกลางป่าแล้ว นี่ครับ โอ้ย นี่ต้นเปือยดานเนาะ เรียกบ้านผมเรียกว่าไง ต้นเล็กๆ ต้นเปือยดานเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ มันเป็นดานหิน เอาครับ ก็เดินชมบรรยากาศ อากาศที่บริสุทธิ์นะครับพี่ซี อยู่บนภูเขานะ ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารเคมีเนาะ ก็มันมีต้นไม้เยอะนะครับพี่ซีเนาะ ก็มาลุ้นกัน ว่าวันนี้จะหมานหรือไม่หมาน นี่ครับ เอา คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ นะครับพี่ซีเนาะ ก่อนถึงกลางป่าแล้วเนาะ น้องหมาก็ไม่เห็นแล้ว ไปหมดแล้วเนาะ วิ่งหาอยู่หากินแล้วมันก็รอฟังแต่เสียงนะครับพี่ซี คลิปนี้ก็ เอาถ่ายให้เต็มคลิปก่อนเนาะ ป่าครับพี่ซี มันจะไม่รกเหมือนภูหลวงเนาะ ภูหลวงนี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับพี่ซี ต้นมะเค็งนะครับพี่ซี ต้นใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ปีนี้มันยังไม่เป็นลูกเนาะ เจ้าขาว ผมขึ้นนี่ เจ้าขาวนี่ผมขึ้นมาถึงกลางเขาแล้ว ก็วิ่งทีหลัง วิ่งตามหลังผมมานะครับพี่ซี ไม่รู้ว่าผม มันไม่รู้เนาะว่าผมขึ้นมาเขานะครับพี่ซี ก็เลยวิ่งตามหลังผมมา ต้นไม้ต้นอะไรก็ไม่รู้ ต้นใหญ่ ก็นี่แหละครับพี่ซี พื้นป่า พื้นเขา อยู่แถวบ้านผม อุดมสมบูรณ์เนาะ เมื่อเช้านี้ โอ้ย ฝนตกนิดนึง ตกไม่แรงนะครับพี่ซี ก็คิดว่าจะไม่ได้ขึ้นมาแล้วเนาะ เอ้า ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ